ท่าน นิลอมาลีโตกานีนะครับผู้จัดการ บริษัทบิ๊กซีเอ็กต้าสาขาหาดใหญ่2ท่านพาณิชย์จังหวัดสงขลา นะครับท่านผู้จัดการ บิ๊กซีคลองแหนะครับคุณปู แขกผู้มีเกียรตินะครับพี่น้อง ตำรวจทางหลวง หาดใหญ่นะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณ บิ๊กซีอีกครั้งหนึ่งครับที่ ได้เรียนเชิญ นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลา ให้มาเป็นประธานเปิด งานมหาสงกรานต์เบิกบานปีใหม่ไทย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วก็ท่านผู้ว่าก็มอบผมมา ก็พบเจอท่านพาณิชย์จังหวัดเหมือนกันนะครับปีนี้ก็พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เปลี่ยนผู้จัดการใหม่ ผู้จัดการเก่าก็ไปอยู่สมุยแล้วทราบว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็ดีใจที่ ได้เจอ นะครับ ท่านนิลอมลีโตกานีเนี่ยซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน คนปัตตานี นะครับอยู่ปูยุทธปัตตานี นะวันนี้ได้มาบริหาร ห้างนะครับบิ๊กซีซึ่งเป็นหน้าเป็นตา นะครับของอำเภอหาดใหญ่ ที่ได้ช่วยสร้างเศรษฐกิจสร้างความคึกคักให้กับพื้นที่นะครับ วันนี้ก็ขอให้กำลังใจ นะครับผู้ประกอบการทุกท่าน นะโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว นะวันนี้ก็ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วซึ่งเป็นเทศกาลที่คนทั้งโลกรู้จักกัน ยูเนสโกก็บอกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมก็คือ Water Festival นะหรือเทศกาล การเล่นน้ำนะ ของคนทั้งหลาย เพราะนั้นเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเลยนะ เดือนเมษาที่ผ่านมา แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยอากาศก็จะเป็นไงครับ ร้อนแต่เดี๋ยวนี้ ร้อนมากถึงร้อนที่สุด นะครับ อินเดียที่อินเดียตอนนี้ก็ 40 กว่าองศา นะครับ ปีนี้เมื่อวานท่านอุตุนิยมวิทยา ก็บอกว่าในอำเภอปีนี้อาจจะไม่ร้อนเหมือนปีที่แล้ว ก็โชคดีมากครับ เพราะว่าฝนสลับกันตกเมื่อวานก็ฝนตกบ้าง นะอารมณ์ก็ไม่ร้อนจิตใจก็ร่มเย็น พอมาถึงบิ๊กซีก็น้องๆก็ต้อนรับตั้งแต่ประตู นะมีรอยยิ้มส่งให้ ได้สรงน้ำพระนะครับ แล้วก็ได้จับจ่ายซื้อของ นะก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพ ราคาก็ถูกใจผู้บริโภคนะเพราะนั้นก็ส่งเสริมการใช้จ่ายการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายของรัฐบาล นะก็ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะท่านพาณิชย์จังหวัด ซึ่งมาช่วยดูแลเป็นพี่เลี้ยง นะครับ ในการดูแลให้กำลังใจผู้ค้าทั้งหลายซึ่งมีหลายที่มากกว่านี้ เมื่อก่อนก็อาจจะ คนมาที่นี่เยอะวันนี้ก็อาจจะลดลงบ้าง นะแต่ลดลงบ้างอย่างไรก็ไม่มีใครลืมบิ๊กซีที่นี่ นะครับ เพราะติดหูติดตาติดใจ วันนี้โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่ นะเราให้ความสำคัญ นะเพราะนั้นมาจอดรถที่นี่มาเดินช้อปปิ้งที่นี่รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็ขอให้เทศกาลปีใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นวันเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง นะครับ สร้างรายได้ให้กับอำเภอหาดใหญ่ให้กับจังหวัดสงขลา นะอย่างมั่นคงตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ